สวัสดีค่ะ เมื่อคลำพบก้อนเนื้อหรือสังเกตเห็นความผิดปกติบริเวณเต้านม ความกังวลใจคือสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ และคำถามแรกที่ตามมาคือ จะทำอย่างไรดี ในทางการแพทย์สมัยใหม่ คำตอบสำหรับคำถามนี้มีเพียงหนึ่งเดียวที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดนั่นคือ การเข้าพบแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยที่แม่นยำค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมขั้นตอนนี้จึงสำคัญที่สุด และหลังจากนั้นเราจะสามารถใช้ความเข้าใจในระบบภูมิคุ้มกัน เพื่อเป็นหุ้นส่วนที่เข้มแข็งในการรักษาร่วมกับทีมแพทย์ได้อย่างไรค่ะ ขั้นตอนแรกที่สำคัญที่สุด คือการวินิจฉัยโดยผู้เชี่ยวชาญ สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ อาการที่น่าสงสัย เช่น ก้อนที่เต้านม ผิวหนังเปลี่ยนแปลง หรือของเหลวผิดปกติจากหัวนม ไม่ได้หมายความว่าเป็นมะเร็งเสมอไปนะคะ แต่อาจเป็นซีสต์หรือเนื้องอกชนิดไม่ร้ายแรงก็ได้ค่ะ มีเพียงแพทย์เท่านั้นที่สามารถใช้วิธีการตรวจที่ทันสมัย เช่น แมมโมแกรม อัลตราซาวด์และการเจาะชิ้นเนื้อเพื่อให้ได้คำตอบที่แน่ชัด 100%ค่ะ การพยายามแก้อาการด้วยตัวเอง โดยไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง คือการเสียเวลาอันมีค่า ซึ่งอาจทำให้โรคลุกลามไปจนยากต่อการรักษาได้ค่ะ หลังการวินิจฉัย เข้าใจสนามรบภายในร่างกาย และหากผลการวินิจฉัยคือมะเร็งเต้านม ก้าวต่อไปไม่ใช่ความสิ้นหวัง แต่คือการทำความเข้าใจศัตรูและพันธมิตรของเราค่ะ ศัตรูคือเซลล์มะเร็งที่ฉลาด สามารถพรางตัวหรือเหยียบเบรกการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันได้ ส่วนพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุดก็คือ ระบบภูมิคุ้มกันของเราเอง ซึ่งมีกองทัพเซลล์นักฆ่าที่พร้อมกำจัดเซลล์มะเร็งอยู่แล้วค่ะ การรักษาทางการแพทย์สมัยใหม่ เช่น ภูมิคุ้มกันบำบัด Immunotherapy จึงมุ่งเน้นไปที่การปลุกกองทัพภูมิคุ้มกันของเราให้กลับมาทำงานอีกครั้งค่ะ มุมมองการแพทย์เชิงบูรณาการ สนับสนุนกองทัพภูมิคุ้มกันของเรา หลังจากที่คุณได้วางแผนการรักษาหลักกับทีมแพทย์แล้ว แนวทางของการแพทย์เชิงบูรณาการ สามารถเข้ามามีบทบาทในฐานะการดูแลเสริม เพื่อสนับสนุนให้ร่างกายและระบบภูมิคุ้มกันของคุณแข็งแกร่งที่สุดค่ะ หนึ่งในสารสกัดจากธรรมชาติที่กำลังได้รับการวิจัยอย่างกว้างขวาง คือเบต้ากลูแคนคือเป็นกุญแจปลุกทหารยาม เบต้ากลูแคนจะเข้าไปจับกับตัวรับหรือ receptor บนผิวของเซลล์ภูมิคุ้มกันด่านหน้า เปรียบเสมือนการเปิดสวิตช์ปลุกให้เซลล์เหล่านี้ตื่นตัวและพร้อมรบ ต่อมาคือการเพิ่มประสิทธิภาพการโจมตี เมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันตื่นตัว มันจะเพิ่มความสามารถในการกินเซลล์มะเร็ง และชี้เป้าให้หน่วยรบพิเศษอย่าง T เซลล์เข้าโจมตีได้แม่นยำขึ้นค่ะ และที่น่าตื่นเต้นที่สุดคือการทำงานร่วมกับการรักษาแห่งอนาคต มีแนวคิดการวิจัยที่น่าสนใจว่า การใช้เบต้ากลูแคนเปรียบเสมือนการเหยียบคันเร่ง เพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ควบคู่ไปกับการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัดที่ทำหน้าที่ปลดเบรก ซึ่งอาจช่วยเสริมฤทธิ์การรักษามะเร็งให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้ค่ะ แต่ข้อที่ต้องย้ำและสำคัญที่สุดเลยก็คือ การดูแลเสริมเหล่านี้ไม่สามารถทดแทนการรักษามาตรฐานได้ แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยสนับสนุนให้ร่างกายของคุณพร้อมสู้ในทุกๆวัน และควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลก่อนเสมอทุกครั้งนะคะ ดังนั้น ทางออกของอาการที่น่าสงสัยเกี่ยวกับเต้านม จึงเป็นการเดินทางที่เริ่มต้นด้วย การพบแพทย์ และดำเนินต่อไปด้วยการผสมผสานที่ดีที่สุด ระหว่างการรักษาทางการแพทย์ที่ล้ำสมัย และการดูแลตัวเองแบบองค์รวมเพื่อเสริมสร้างพลังจากภายในค่ะ